เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอสูรข้างแรมที่มีพลังใกล้เคียงกับอสูรข้างขึ้นมากที่สุดไม่ใช่เอ็นมุนะหรือรู้ไหมครับว่ามันมีอสูรจันทราที่ใช้ปืนและก็แปลงร่างเป็นหมาป่ายักษ์ได้ด้วยในคลิปนี้ผมก็เลยจะพาไปดู ยี่สิบ มนต์อสูรโลหิตที่โหดที่สุดในเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันครับ
AniKub。
คลิปนี้มีสปอยนิดหนึ่งนะ ถ้าใครยังไม่พร้อมเนี่ยกดข้ามคลิปนี้ไปก่อนนะครับ มาเริ่มกันที่เจ้าอสูรอย่างมุซันกัน พลังของมุซันสามารถที่จะทำให้เขาควบคุมเซลล์ในร่างกายตัวเองได้อย่างอิสระ แบบที่เราเห็นว่าเดี๋ยวแกก็เป็นผู้ชาย เดี๋ยวก็เป็นผู้หญิง เดี๋ยวก็เป็นเด็ก แล้วมันก็ไม่ได้ทำแค่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเดียวนะครับ ทุกคนที่อ่านมังงะมาก่อนจะรู้ใช่ไหมครับว่ามุซันมันมีหัวใจเจ็ดดวง สมองห้าอัน มันเป็นเพราะว่ามุซันเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนร่างกายตัวเองให้กลายเป็นอวัยวะพวกนั้นไปหมดแล้วนั่นเอง คือนอกจากจะขยับอวัยวะภายในได้แล้วมุซันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนร่างกายตัวเองออกมาเป็นอาวุธ และก็กลายเป็นแส้ที่โจมตีได้ทุกทิศทางพร้อมกัน หรือสามารถที่จะแยกร่างออกมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้เป็นพันๆชิ้น แล้วก็ประกอบร่างใหม่จากเซลล์ชิ้นไหนก็ได้ แต่การทำแบบนี้ผมก็คิดว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะครับทุกคนสำหรับคนทั่วไปเนี่ยมันน่าจะปวดหัวมากแน่ๆ เวลาที่เราต้องควบคุมพลังที่มันละเอียดอ่อนขนาดนี้ แต่พอมุซันมันมีสมอง ห้า อันแล้วเรื่องนี้ก็เลยสบายๆไปเลยนะครับ มาดูตัวต่อไปกันดีกว่า อสูรข้างแรมที่ หก เคียวไกเอาจริงๆผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในพลังที่น่าสนใจอันหนึ่งในหมู่พวก สิบสอง อสูรจันทราแล้วนะครับ เพราะปกติเราจะเห็นมนต์อสูรโลหิตเป็น mechanic แนวต่อสู้ตรงๆซะมากกว่า แต่ว่าของเคียวไกมันเป็นมนต์อสูรโลหิตที่เขาจะเล่นกับพวกสถานที่แทน ถ้าใครจำได้นะครับเคียวไกจะมีกองซูซูมิอยู่ หก อัน ที่พอกองพวกนี้โดนตี มันจะส่งผล หก แบบต่างกัน ถ้าตีที่ไหล่ขวาห้องนั้นจะหมุนไปทางขวา ถ้าตีที่ไหล่ซ้ายห้องนั้นจะหมุนไปทางซ้าย ขาข้างขวาห้องจะเลื่อนไปข้างหน้า ขาข้างซ้ายห้องจะเลื่อนไปด้านหลัง ถ้าตีตรงท้องจะเป็นการโจมตีที่เหมือนกับข่วนด้วยกรงเล็บ ถ้าตีข้างหลังจะทำให้เขาวาร์ปตัวเองหรือว่าศัตรูไปไปมาๆในคฤหาสน์ที่เขาอยู่ได้ที่โกงก็คือแม้ว่าไอ้พวกห้องนี้มันจะหมุนไปทางไหนตัวของเคียวไกก็จะไม่มีผลอะไรนะครับ เราเลยจะเห็นเขายืนสู้กับทันจิโร่ในที่แปลกๆเสมอ ตัวต่อไปเป็นอสูรข้างแรมที่ห้านะครับรุย เอาจริงๆถ้าใครดู kimetsunoyaiba มาน่าจะรู้สึกเหมือนผมนะครับว่าจริงๆแล้วรุยเนี่ยไม่ได้เป็นแค่อันดับที่ห้าแน่ๆ เพราะว่าอย่างใน fan book ของ kimetsunoyaiba ยังบอกเอาไว้เลยนะครับว่ารุยมีความสามารถมากพอที่จะขึ้นเป็นอสูรข้างแรมที่หนึ่งแค่น้องไม่ได้สนใจเรื่องอันดับเท่าไหร่ก็เลยค้างแงกอยู่ที่อันดับห้านั่นแหละพลังมนต์อสูรโลหิตของรุยจะเป็นการควบคุมเส้นใยที่เหมือนกับใยแมงมุมพวกนี้ได้ตามที่เขาต้องการรุยใช้พลังนี้ได้หลากหลายแบบมากๆทั้งการโจมตีกายภาพปกติที่รุยจะฟาดเส้นใยพวกนี้ใส่ตรงๆเพราะถึงจะเห็นเป็นเส้นๆแบบนี้แต่มันคมมากเลยนะครับทุกคนขนาดดาบนิจิรินของทันจิโร่เนี่ยยังโดนตัดจนขาดเลยรุยเชี่ยวชาญพลังนี้ถึงขนาดที่ว่าใช้มันผสมผสานกับสภาพแวดล้อมได้อย่างดีด้วยแล้วยิ่งถ้ารุยเลือกที่จะผสมเลือดของตัวเองลงไปในเส้นใยพวกนี้พลังของเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาอีกถ้าใครจำตอนที่สู้กับทันจิโร่ได้รุยเล่นซะทันจิโร่เกือบไม่รอดเลยนะครับตรงนี้ถ้าทันจิโร่ไม่ได้ใช้ปานตะวันออกมาเขาคงจะตัดเส้นใยพวกนี้ของรุยไม่ขาดด้วยซ้ำไปและพอหลังรุยโดนกิยูตบแตกมุซันก็เลยเรียกข้างแรมที่เหลือมาด่าว่าทำไมถึงกากกันจังพอมาถึงข้างแรมที่หกคามานุเอะก็ได้ไปบ่นหัวหน้าในใจแต่ดันลืมไปว่ามุซันอ่านใจคนที่เขาให้เลือดไปได้ก็เลยโดนตบแตกไปหนึ่งหลังจากนั้นพอมุซันเหลือบไปเห็นข้างแรมที่สี่อย่างมุคาโกะก็ดันรู้อีกนะครับว่ามุคาโกะเป็นพวกขี้ป๊อตแล้วก็ชอบหนีไปแอบเวลาที่เจอพวกเสาหลักก็เลยโดนตบแตกไปอีกหนึ่ง ส่วนข้างแรมที่สามว่าคุราบะเห็นเพื่อนโดนเชือดไปสองตัวแล้วนะครับก็เลยกลัวตายแล้วก็พยายามจะวิ่งหนีและแน่นอนว่ามุซันเห็นแบบนี้ก็เลยไม่เก็บไว้เช่นกันคนถัดมาก็คือโรคุโระพอรู้แล้วว่าหนีก็ไม่ได้บ่นก็ไม่ได้นะครับพี่แกก็เลยเสนอว่าถ้ามุซันให้โอกาสเขาอีกเขาจะพิสูจน์ให้ดูแต่ก็โดนหาว่ามาสั่งสอนซะงั้นสรุปข้างแรมสี่หน่อตรงนี้ก็คือแตกหมดเลยนะครับเราเลยอดเห็นมนต์อสูรโลหิตของพวกเขากันจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งนะที่ผมว่าน่าสนใจดีอดีตข้างแรมที่สองไฮโร่หรือเขาก็คืออสูรจันทราที่เรนโกคุเคียวจูโร่ได้จัดการไปก่อนที่จะได้เลื่อนขึ้นมาเป็นเสาหลักเพลิงไฮโร่เป็นอสูรจันทราเพียงคนเดียวที่ใช้ปืนนะครับและที่บอกว่าใช้เนี่ยก็คือใช้หมดเลยนะทุกคนตั้งแต่ปืนไรเฟิลปืนกลระเบิดเวลามนต์อสูรโลหิตของไฮโร่เนี่ยหลักๆก็คือการสร้างและก็การควบคุมเงาเขาสามารถจะเก็บปืนกับอาวุธไว้ในเงาได้แล้วก็เอาออกมาใช้ตอนไหนก็ได้อารมณ์น่าจะประมาณ item box นั่นแหละนอกจากจะเก็บของได้แล้วนะเงาของไฮโร่เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นปีศาจเงาเพื่อใช้ต่อสู้ได้ด้วยเหมือนอย่างตอนที่เขาเปลี่ยนเงาให้เป็นหมาป่าเพื่อไปต่อสู้กับมิซึริแล้วคือตอนต่อสู้กับเงาพวกนี้อาวุธโดนดูดเข้าไปในเงาได้ด้วยนะแต่ท่าไม้ตายของไฮโร่ผมว่ามันดูแปลกๆไปหน่อยคือมันจะทรงๆ Dark Shadow ใน My Hero ที่เขาสามารถรวมร่างกับเงาแล้วก็กลายเป็นหมาป่ายักษ์ได้ตอนแรกผมก็แอบหวังอยู่นะครับว่าในอนิเมะภาครถไฟนิรันดร์จะแอบใส่ซีนนี้เข้าไปด้วยในอดีตของรุ่นพี่เคียวจูโร่แต่สงสัยคงต้องรอทำตอนพิเศษอย่างเดียวเนาะส่วนคนที่รอดมาจากคำถามวัดความถูกใจเจ้านายก็มีแค่คนเดียวนะครับอสูรข้างแรมที่หนึ่งเอ็นมุพลังมนต์อสูรโลหิตของเอ็นมุก็คือความฝันนั่นเองเขาจะบังคับให้คนที่ถูกมนต์อสูรโลหิตนี้เข้าไปหลับไปเจอกับสิ่งที่แต่ละคนอยากจะเจอเอ็นมุจะพยายามสร้างให้มันสมจริงมากที่สุดด้วยนะครับเพื่อให้เป้าหมายของเขาไม่ตื่นขึ้นมาแน่ๆทุกคนลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเกิดโดนพลังนี้เข้าไปแล้วได้เจอกับความฝันที่พวกเราอยากได้กันเราคงหลับยาวๆแน่ๆใช่ไหมล่ะครับแต่ในเมื่อสร้างฝันดีได้เอ็นมุก็เปลี่ยนมาเป็นฝันร้ายสุดๆได้เหมือนกันถ้าใครไม่ได้ตั้งสติดีๆเนี่ยรู้ตัวอีกทีก็น่าจะตัวแตกไปแล้วนะครับเพราะความโหดของเอ็นมุก็คือหลังจากที่เหยื่อหลับเขาสามารถที่จะเข้าไปในฝันของเหยื่อพวกนั้นได้แต่เพราะการเข้าไปในฝันของคนอื่นมันอันตรายเขาเลยมักจะส่งริ้วล้อเข้าไปแทนเอ็นมุจะสั่งให้ริ้วล้อพวกนี้เข้าไปตามหาแกนวิญญาณในความฝันของเหยื่อแล้วก็ทำลายมันร่างกายของคนที่โดนทำลายแกนวิญญาณมันก็จะไม่ต่างกับร่างกายเปล่าๆที่ไม่มีวิญญาณแล้วนะครับและก็นี่แหละครับที่ทำให้เอ็นมุสามารถที่จะฆ่าคนอื่นในความฝันได้พลังโคตรน่ากลัวเลยใช่ไหมต่อให้เก่งขนาดไหนถ้าเผลอโดนพลังนี้เข้าไปแล้วหาวิธีตื่นเองไม่ได้เนี่ยไม่ได้สู้เลยนะครับแล้วก็ใน light novel ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่สามมันมีอดีตข้างแรมที่หนึ่งอีกตัวด้วยนะที่อาจารย์โกโตเกะปล่อยข้อมูลออกมาเราได้รู้นะครับว่าอสูรจันทราที่ซาเนมิจัดการไปก่อนที่เขาจะได้เลื่อนขึ้นมาเป็นเสาหลักคืออดีตข้างแรมที่หนึ่งอูบูเมะนางเป็นอสูรข้างแรมที่พลังใกล้เคียงกับข้างขึ้นมากที่สุดความสามารถของอูบูเมะคือการสร้างภาพลวงตาที่เหมือนจริงโคตรๆเช่นการทำให้คนที่อยู่ในห้องธรรมดาธรรมดารู้สึกเหมือนว่ากำลังอยู่ในท้องของอสูรตัวต่อไปเป็นตัวที่ผมเชื่อว่าเงื่อนไขการจัดการยากสุดในบรรดาพวกแก๊งสิบสองอสูรจันทราแล้วนะครับอสูรข้างขึ้นที่หกดาคิกับกิวทาโร่นอกจากทั้งสองคนจะใช้ร่างกายเดียวกันได้แล้วพลังของพวกเขาทั้งคู่เนี่ยยังต่างกันคนละแบบด้วยนะครับวงเล็บไว้ก่อนว่าถึงดาคิจะดูกากๆก็เหอะพลังของดาคิเป็นการใช้ผ้าโอบิลายดอกไม้และแน่นอนว่าผ้าพวกนี้จะเหมือนอสูรตัวอื่นๆนะครับดาคิสามารถจะควบคุมมันได้ตามใจตัวเองต่างหน่อยก็ตรงที่มันสามารถถูกควบคุมจากระยะไกลมากๆได้ด้วยซึ่งผ้าพวกนี้คมมากๆนะครับทุกคนมันสามารถที่จะตัดดาบนิจิรินได้เหมือนเส้นใยของรุยเลยถ้าใครจำฉากที่ดาคิผ่าทำลายเมืองทั้งซอยตอนที่ฟัดกับทันจิโร่ได้คงนึกออกนะครับว่ามันคมขนาดไหน นอกจากนี้มันยังเป็นโล่ป้องกันที่ดีทีเดียว แบบที่เราเห็นดาคิช่วยกิวทาโร่จากระเบิดของเทนเงนมาดูฝั่งพี่ชายกันบ้างนะครับเคียวอสูรโลหิตกิวทาโร่ตามชื่อเลยนะมนต์อสูรโลหิตของกิวทาโร่คือการเปลี่ยนเลือดของเขาเป็นเคียวที่บินได้ที่จะโจมตีเป้าหมายไปเรื่อยๆจนกว่าเลือดพวกนั้นจะโดนทำลายอิโนสึเกะยังเคยบอกไว้เลยนะครับว่าเคียวเลือดพวกนี้เนี่ยโดนไปแค่นิดเดียวก็พอที่จะทำให้เขาตายได้แล้วพอบวกกับพลังต่อสู้ทางกายภาพกับพิษเข้าไปผมว่าดาคิเนี่ยถ้านางเก่งเท่าพี่ชายสักหน่อยนะครับผมไม่เชื่อว่าสองคนนี้จะเป็นอสูรข้างขึ้นแค่ลำดับที่หกแน่ๆแต่สองคนนี้ก็ไม่วายโดนพวกทันจิโร่ตบแตกไปในซีซั่นที่สองจนมีอสูรอีกคนได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาแทนที่อสูรข้างขึ้นที่หกไคงาคุไคงาคุเป็นอสูรจันทราที่อายุน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่นับโคคุชิโบไคงาคุเป็นนักล่าอสูรเพียงคนเดียวที่กลายมาเป็นอสูรแล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นสิบสองอสูรจันทราสมัยยังเป็นมนุษย์ไคงาคุเป็นผู้สืบทอดของปู่จิโกโร่เหมือนกับเซนิสึนะครับแต่ว่าตรงนี้มีเรื่องน่าสนใจนะครับทุกคนทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่ถนัดปราณอัศนีคนละแบบเซนิสึสามารถใช้ได้แค่ปราณอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งส่วนไคงาคุใช้ท่าอื่นได้ทุกท่ายกเว้นกระบวนท่าที่หนึ่งต่อให้เขาได้เลือดของมุซันมาจนเป็นอสูรแล้วแต่ไคงาคุก็ยังสามารถใช้ปราณอัศนีได้เหมือนเดิมแล้วรากฐานของมนต์อสูรโลหิตของไคงาคุก็เป็นสายฟ้าเหมือนกันครับเขาสามารถสร้างสายฟ้าสีดำออกมาจากร่างกายได้ทำให้มันเสริมการโจมตีของปราณอัศนีเข้าไปอีกจนพี่แกกล้าพูดออกมาเลยนะครับว่าเขาในตอนนี้เหนือกว่าปราณอัศนีไปแล้วจริงๆมันมีเรื่องที่อาจารย์แกไม่ได้ออกมายืนยันด้วยนะครับทุกคนถึงเหตุผลที่ไคงาคุใช้กระบวนท่าที่หนึ่งไม่ได้แต่ว่ามันมีแฟนๆหลายๆคนได้ตั้งทฤษฎีกันไว้ว่าเพราะมันดันทะลึ่งเอาเท่เก็บดาบไว้ที่หลังแทนที่จะเก็บไว้ข้างๆแบบคนอื่นเขาเลยทำให้เขาใช้กระบวนท่าที่หนึ่งไม่ได้นะครับซึ่งถ้านี่เป็นเรื่องจริงนะมันจะตลกมากๆเลยนะครับทุกคนมาดูตัวต่อไปกันดีกว่าอสูรข้างขึ้นที่ห้าเกียโกะ mechanic มนต์อสูรโลหิตของเกียโกะอยู่ที่ไหนะครับเกียโกะสามารถที่จะสร้างไหพวกนี้ไว้ในที่ที่เขาต้องการได้รอบตัวเขาแถมมันยังสามารถผุบๆโผล่ๆไปมาในแต่ละไหได้ด้วยนะคือนอกจากตัวเกียโกะเองแล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะยัดคนเป็นๆลงไปในไหพวกนี้ได้ด้วยแล้วถ้าเกิดว่ามนุษย์พวกนั้นตัวใหญ่เกินไปไหพวกนี้ก็จะบีบจนกว่าคนพวกนั้นจะถูกยัดลงไปได้สยองดีไหมล่ะครับเรื่องพวกนี้เกี่ยวข้องกับสมัยที่เกียโกะยังเป็นมนุษย์เลยนะที่พี่แกค่อนข้างจะผิดปกติไปสักนิดนึงเขาชอบเอาพวกกระดูกก้างปลากะโหลกคนไปดองไว้ในไหซึ่งพอเปลี่ยนมาเป็นอสูรเนี่ยไอ้นิสัยน่าสยองนี่ก็เลยติดตัวมาด้วยแล้วไหพวกนี้ยังทำงานเหมือนกับกระเป๋าโดเรมอนด้วยนะครับที่เกียโกะสามารถจะเอาอะไรออกมาก็ได้ที่เขาเก็บไว้ในไหออกมาใช้ได้ตามต้องการแล้วพลังที่เรารู้กันอย่างสุดท้ายก็คือกรงขังน้ำที่เขาสามารถจะขังสิ่งที่เขาต้องการไว้ด้านในได้คนต่อไปก็สภาพผิดปกติพอกันเลยนะครับอสูรข้างขึ้นที่สี่ฮังเทนงูอสูรตัวนี้สามารถที่จะสร้างร่างโคลนออกมาได้หลายๆแบบซึ่งร่างโคลนแต่ละร่างเนี่ยก็จะดูหนุ่มกว่าร่างจริงของเขาร่างโคลนแต่ละร่างจะสื่อถึงความหมายของอารมณ์ต่างๆแยกตามตัวคันจิของลิ้นแต่ละตัวจริงๆฮันเทนงูสามารถจะควบคุมร่างโคลนแต่ละตัวได้ด้วยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นะลุงแกก็จะปล่อยให้ทำตามอารมณ์กันซะมากกว่าพลังนี้จะถูกใช้ตอนที่หัวของเขาโดนตัดแถมทุกร่างที่แยกออกมาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆพอครบสี่ร่างปุ๊บก็คือโคตรจะเบ่งกล้ามเลยนะครับเก่งจ จัดๆและต่อให้พวกเราพยายามที่จะจัดการร่างพวกนี้ขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้นะครับถ้าเกิดว่าเราตามหาร่างจริงของพวกมันไม่เจอคือเอาง่ายๆนะครับคือนอกจากจะสู้แบบสี่รุมหนึ่งได้แล้วเนี่ยยังต้องมานั่งหาตัวจริงอีกจัดการยากอยู่นะอสูรตัวนี้ตัวต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็นอสูรที่ทางสตูดิโอ Ufotable ไม่ชอบคอนเซปต์พลังที่สุดแล้วนะครับอสูรข้างขึ้นที่สี่นาคิเมะถามว่าทำไมไม่ชอบเหรอครับพลังของนาคิเมะก็คือปราสาทไร้ขอบเขตนั่นเองทุกคนลองจินตนาการว่าเราต้องมานั่งทำฉากพวกนี้ดิครับคือแค่เห็นผมก็ร้องโหยหวนแล้วอะพลังของนาคิเมะไม่ได้มีเอาไว้ต่อสู้ตรงๆนะครับมันเป็นเหมือนเวทอาณาเขตซะมากกว่าปราสาทไร้ขอบเขตนี่ก็สมชื่อเลยนะครับมันคือการสร้างห้องญี่ปุ่นขึ้นมากี่ห้องก็ได้แถมนาคิเมะยังควบคุมมันได้อิสระอีกด้วยไม่ว่าจะส่งไปที่ไหนย้ายห้องนู้นไปติดห้องนี้ย้ายประตูนี้ไปโผล่ประตูนู้นทุกครั้งที่นาคิเมะดีดบิวะห้องพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เธอคิดหรือไม่ก็ตามที่มุซันสั่งแต่จริงๆประตูพวกนี้ก็ใช้โจมตีกับป้องกันได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมุซันมันเอาไว้แยกศัตรูออกจากกันหรือว่าเอาไว้เดินทางไปนู่นไปนี่มากกว่าพอมาลองดูกันดีๆแล้วทำไมพลังแนวๆนี้ต้องเป็นเครื่องดนตรีด้วยนะครับทุกคนอย่างกลองก็ส่งไปห้องนู้นห้องนี้ได้บิวะก็ส่งคนไปไหนก็ได้เหมือนกันสรุปเครื่องดนตรีในเรื่องนี้เขาเอาไปใช้ทำอะไรกันแน่นะครับคนต่อไปนี่เป็นคนที่ผมดูแล้วสมองดูเป็นคนธรรมดามากกว่าใครเพื่อนอสูรข้างขึ้นที่สามอาคาสะ อาคาสะเป็นคนที่มีพลังต่อสู้ทางกายภาพสูงมากๆนะครับ ถ้านับเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียว ผมว่าอาคาสะสูงสุดในบรรดา สิบสอง อสูรจันทราเลยมั้งกำปั้นเพียวๆ คือคำอธิบายที่เหมาะสมที่สุดสำหรับอาคาสะแล้วนะครับ พลังของอาคาสะเรียบง่ายมากๆ ทุกๆหมัดของอาคาสะเนี่ยจะสามารถปล่อยคลื่นพลังออกไปได้ คือเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่หมัดหรอกนะครับ ทุกส่วนของร่างกายพี่แกที่โจมตีได้เลยมากกว่า คลื่นพลังพวกนี้จะเปลี่ยนรูปร่างได้ตามใจอาคาสะเลย พลังนี้มีความคล้ายกับสไตล์การต่อสู้มือเปล่าชื่อโซริวที่จะเน้นไปที่การทำลายส่วนต่างๆของอีกฝ่าย เช่นพวกแขนขาคอเป็นหลักแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับที่อาคาสะจะเป็นศัตรูที่น่ากลัวมากๆ ทีนี้เราก็กลับมาที่พวกผิดปกติกันอีกแล้ว อสูรข้างขึ้นที่สอง โดมะ พลังจริงๆของโดมะ base มาจากน้ำแข็งนะครับ โดมะจะใช้มันในหลากหลายทางมากๆ เช่นพวกการโจมตีกายภาพตรงๆ หรือว่า mechanic ที่เล่นกับความเย็นของน้ำแข็งที่เขาสร้างขึ้น ที่ถ้าเกิดว่านักล่าอสูรคนไหนสูดไอเย็นพวกนี้เข้าไประหว่างต่อสู้ ก็โบกมือ bye bye ปอดตัวเองกันได้เลยนะครับ นอกจากพลังตรงๆพวกนี้แล้ว โดมะยังสามารถสร้างร่างโคลนจากน้ำแข็งได้ด้วย ร่างโคลนพวกนี้จะมีพลังเท่ากับร่างจริง แถมทุกตัวยังสามารถรวบรวมข้อมูลระหว่างต่อสู้ให้โดมะได้ด้วยนะครับ และนี่เป็นสิ่งที่ผมถือว่าเป็นความสามารถที่น่ากลัวอีกหนึ่งอย่างของโดมะเลยนะ เห็นกวนๆเล่นไปเรื่อยแบบนี้ โดมะเป็นพวกช่างสังเกตตอนต่อสู้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นใครทำอะไรส่งสัญญาณมือหรือเปล่า รูปแบบของพลังคือพี่แกรู้หมดเลยนะครับ และเขาก็พยายามที่จะหาข้อได้เปรียบในการต่อสู้เสมอ นอกจากพลังเพียวๆแล้วก็เรื่องช่างสังเกตกับรอบคอบนี่แหละที่ทำให้โดมะน่ากลัว เรียกว่าอันดับสองนี่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะว่าพี่แกกล้าเคลมเลยนะ ว่าต่อให้อาคาสะสู้ยังไงก็ชนะเขาไม่ได้หรอก มาถึงอันดับสุดท้ายกันแล้วนะครับทุกคน อสูรที่ได้ชื่อว่ายืนหนึ่งเรื่องความแข็งแกร่งมาเป็นร้อยปีเลยนะ อสูรข้างขึ้นที่หนึ่งโคคุชิโบ เอาจริงๆโคคุชิโบอยู่มานานจนเรียกปู่ทวดซ้อนกันได้สามรอบแล้วมั้งครับ โคคุชิโบเคยเป็นนักล่าอสูรมาก่อน ทำให้เขาสามารถที่จะใช้ปราณได้เหมือนกับพวกนักล่าอสูร ปราณของโคคุชิโบเนี่ยก็คือปราณจันทราเป็นอีกหนึ่งสายจากปราณตะวันที่ถูกโคคุชิโบปรับแต่งมาให้เข้ากับตัวเอง พอบวกกับมนต์อสูรโลหิตของเขาที่สามารถสร้างคมดาบรูปพระจันทร์เล็กๆขึ้นมา ทำให้ปู่เขาสามารถที่จะผสมการโจมตีเข้ากับมนต์อสูรโลหิตของเขาได้ เพื่อเพิ่มความน่ากลัวของกระบวนท่าวงแหวนพวกนี้สามารถขยายหรือว่าหดเล็กลงได้ตามต้องการ ทั้งระยะการโจมตีและก็ทิศทางของพระจันทร์พวกนี้ก็คือคาดเดาไม่ได้ด้วยนะครับตราบใดที่เขายังไม่ได้เก็บดาบเข้าฝัก พลังพวกนี้ก็ยังทำงานได้ตลอดเวลา ปู่แกเก่งถึงขนาดที่ซานิมิยังพูดเลยนะครับว่าถ้าไม่ได้มีประสบการณ์การต่อสู้มามากพอ คงโดนฟันเละเป็นโจ๊กตั้งแต่ดาบแรกเลยมั้งและนี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้โคคุชิโบแข็งแกร่งมากๆ และก็อันตรายที่สุดใน สิบสอง อสูรจันทราแล้วอ่ะผมแถมอีกตัวนะครับทุกคนอสูรที่มีความแข็งแกร่งเท่าๆกับอสูรข้างขึ้นตัว top ๆเลยเนซึโกะจังผมคนหนึ่งแหละที่ไม่อยากทำให้น้องโกรธเลยสักนิดนะครับลองนึกภาพถ้าเราโดนแบบดาคิเนี่ยแค่คิดก็ปวดหลังแล้วนะครับมนต์อสูรโลหิตของเนซึโกะจังเป็นไฟที่มีผลแค่กับเฉพาะอสูรไฟนี้สามารถหยุดการฟื้นฟูของอสูรได้ด้วยนะครับเหมือนกับตอนที่เราเห็นแผลของดาคิไม่ยอมหายไปสักทีหรือว่าชำระผลข้างเคียงของอสูรเหมือนตอนที่น้องเผาเทนเงินเพื่อล้างพิษของกิวทาโร่เราเห็นพลังนี้ครั้งแรกจากตอนที่ทันจิโร่สู้กับรุยแล้วก็อีกทีก็คือตอนสู้กับดาคิเลยนะครับขนาดดาคิยังบอกเลยนะครับว่าพลังฟื้นตัวของน้องเนี่ยเท่าๆกับอสูรข้างขึ้นเลยเป็นไงล่ะครับดาคิตอนแรกบอกว่าน้องอ่อนแอพอโดนลุมสกรรมยำเท้าเขาหน่อยเท่านั้นแหละคิดผิดคิดใหม่ได้นะครับอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ประวัติชีวิตของโยริจิซึกิคุนิผมทำคลิปไว้แล้วนะครับกดดูกันต่อได้เลยนะเตรียมผ้าเช็ดน้ำตาไว้ด้วยนะครับ